สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวบรรณ์ บ้านท่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มาแนะนำการขายเนาะพี่น้องเนาะ ขายกระยาสารท ขายผลไม้ตามฤดูกาลช่วงปลายเดือนกันยาพี่น้อง ช่วงที่เขาสารทใหญ่พี่น้อง สารทอีสานใต้เนาะพี่น้องเนาะ สารทไอ้คนเขมรเนาะ เร็วๆ นี้แหละครับ สารทอยู่นี่ก็สิมีนางเล็ดพี่น้อง นางเล็ดแล้วก็กระยาสารทพี่น้อง กระยาสารท เดี๋ยวสิมีมาเรื่อยๆ พี่น้อง เพราะว่ากำลังสั่ง นี่เป็นน้ำจิ้มเป็นตัวอย่างให้พี่น้องเบิ่งก่อนนี่ กระยาสารทหลายสีพี่น้อง ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งก่อนนี่ ผู้อยากได้ อยากได้ก็แวะเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ หน้าบ้านบ่าวบรรณ์ บ้านท่ง ตลาดคูตองพิกัดเนาะพี่น้องเนาะ อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์เนาะ กล้วยน้ำว้า เอาไปเฮ็ดข้าวต้ม เฮ็ดข้าวต้มใส่สารทเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็สุกพี่น้อง เดี๋ยวจะเอามาเพิ่มอีก ใส่ได้อีกหนึ่งครับ ส้มโอเด้อพี่น้องเด้อ หน่วยใหญ่พี่น้อง ส้มโอหน่วยใหญ่ครับ ตุนไว้ฝากพี่ฝากน้องหลายโพด ตุนไว้ให้พี่ให้น้องหลายโพด แวะเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ส้มเขียวหวาน หอมทองพี่น้อง งามๆ ทั้งนั้นพี่น้องนี่ หอมทองกำลังเหลืองเลย ช่วงนี้นา ตัวนี้นาที่สุกก่อน เหลืองก่อนอยู่พี่น้อง โอ้ย หอมทอง หอมทอง สับปะรดนี่ก็ใส่ได้พี่น้องนี่ สับปะรดนี่ แล้วก็บักพร้าวเนาะพี่น้องเนาะ ปาดให้ยังดีเลยบักพร้าว นี่เป็นส้มเนาะพี่น้อง มันก็ใส่เนาะพี่น้องเนาะ ช่วงสารทนี่ ถัดไปก็ลองกอง ลองกอง ละไมนี่เพิ่นบ่ใส่พี่น้อง ละไมเอาไว้ขาย เป็นองุ่น องุ่นหยดน้ำ องุ่นไข่ปลาพี่น้อง ลำไย ลำไยเพิ่นก็ใส่ลำไย ละมุดเพิ่นบ่ใส่พี่น้องละมุดบ่ได้ใส่ มะม่วงบ่ได้ใส่ ข้าวทับทิมเนาะพี่น้องเนาะ แอปเปิ้ลแคะ แอปเปิ้ลกาล่า เปิ้ลใหญ่เนาะพี่น้องสาลี่ สับปะรด หน้านี่ก็มีจังซี่ล่ะพี่น้องเป็นส้มโอเป็นทับทิม กล้วยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็น กล้วยหอมทอง อย่าลืมเลยพี่น้องใส่ ไหว สาดใหญ่ สาดใหญ่อีกจัก วันที่5ที่6นี่พี่น้อง แวะมาหน้าร้าน บ่าวบรรณ์เด้อพี่น้องเด้อ ตลาดคูตองเนาะ ครับคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ ฝากแนะนำผลไม้ช่วงสารท ปลายเดือนกันยา ให้พี่ให้น้องได้ เบิ่งนะพี่น้องเนาะ ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบรรณ์แน่ ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ